เต้ยลาแล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วครับพระเอกก๊อฟมาก่อนเพื่อนเลยครับ รอหลายรอหลาย เออ พระเอกก๊อฟแล้วก็นางเอกโอ้ยอย่าว่านางเอกตัวนี้โอ้เอโอค่ะ
หนูจะไปหอมแก้มก๊อฟก่อน
เอโอยไม่อยากเขาขี้เดียดเนาะนาง มาแล้ว พระเอกลุงเพชร
Good morning ครับ
ลงมาแล้วครับ
เป่าเขาโฮก่อนจะเห็น
ฝากของหูมันสิแจ้งบ่
เป่าเขาโฮว่าจีแจงก่อน
มันสิแหล่ตินาง นางเอกยาหยีมาแล้วยาหยีกับปามี่มาแล้ว
แหล่ไหมพี่แจ๊ค
คู่แฝด เอาหาละคนมาเอา
บ่ได้เลยบ่ได้เลย
บอคนหาละคนมา
อะไร
สอบถามนะคะแบบปามี่กับยาหยีเป็นฝาแฝดกันเหรอหน้าเหมือนกันเลยสันว่า
อ่ะอย่ามาตอนนี้
จักหน้าเหมือนกันมองได้
หน้าหนูใหญ่มึงเก่า
อีนึงหน้าแหลมกวนปลาโลดอีนึงหน้าใหญ่กวนปลาคาบของ มึงเนี่ย คนละคนคนละคนเลยนะทุกคน โอ้คนละคนเนาะพี่น้องเนาะ คนละคนเนาะคนละอย่างเนาะเบิ่งกันไว้โลด
เจอกันร้อยเอ็ดค่ะ
อาจจะสวยเหมือนกันเฉย
เจอกันร้อยเอ็ดเจอกันร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอำเภออะไร
จตุรพิมาน
ใช่ไหม
ใช่
จริงหรือเปล่า
พี่แจ๊คก็ว่าให้ลังเลเลยนี่ ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด 2 วันติดต่อกัน
<laughs> จัตุจัตุ จัตุแล้วก็โพชัย
ไอจตุร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดแล้วก็กลับมาอุดร
ใช่และมีซอด้วยนะคะเย็นนี้มีซอด้วยนะคะทุกคน
เจอกันครับ
มีซอหญิงแห่งหมอลำใจกันแล้วนะคะ
เก็บของครับ
ไปเก็บไปเลย เรียบร้อยแล้วพี่น้องสุขุสุคน หมอลำใจเกินร้อยเราก็จะเดินทางต่อไปที่ ร้อยเอ็ดนะคะ ร้อยเอ็ด2 มื้อพี่น้อง เราอยู่ร้อยเอ็ด2 วันนะคะ
แม่งบง
ร้อยเอ็ด2 วัน ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด2 วันแล้วก็ค่อยกลับมาอุดร บ้านผือ
นางเอกน้ำตาให้ย่อยโปกโปกโศกเมื่อเช้านี่
ผู้ใดสุข
นี่เหรอ
ให้
น้ำตาไหลออกเลยไหม
โอ้
สมบูรณ์สมบัติ
โอ้
เพราะว่าอย่างว่าตี
โอ้โอ้โอ้
ไม่ตำปาก
โอ้
ไม่ตำปาก
อาตี้
เออ
โอ้ยกูว่าแม่นไห้อีหลี
ปากแตกเลือดออก
กูความสิมาโอเอา
ปากโกดูดู
ปากโผล่ลกปกเลยเหรอคะ ไม่ตำ
ไปทำปาก
ปากกระจับเหรอ
กระจับ
น่าสงสารนุ่ง
มันก็เป็นปากกระจับโดยอัตโนมัติเด้
นางเอกตายไห้อีหลีพี่น้องน่าสงสารซะเหลือเกิน
หายอีหลีบ่ได้หายน้ำบวชน้ำบาดเด้ไม่ตำปาก
น่า
ปากแตก
ไม่ตำปากแตก
ไม่ตับปากก็เลยไห้อีหลีเพราะมันเจ็บอีหลี น่าสงสารเนาะ
อย่าซูมใกล้หลายมันหยือ
โปลก โปลกไม่เหงื่อเลยสวยมาก โอ้ยหยุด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 คนละกระเป๋าเป็นบ้าหรือเปล่า กว่าจะหาค่า โจมลังได้ก็ต้องหาค่าโจมลัง
หาเงินทุกวันนี้หาค่าจมลังเหรอ
หาเงินทั้งหมดคือหาค่าโจมลังกับค่ากางเต็นท์มาละ200ค่ะ แม่เหลียวเจ้าของนางอยู่เต็นท์ใหญ่เนาะ
จ้างหนูไหม
ฮะ
คิดราคากันเอง
ไม่ให้หนูมาให้ตรงเวลาก่อน
แรงมาก
<laughs> ไม่
แรงมาก
นี่ก็หนูจะมาถึงนี่ทุ่มสองทุ่มเนาะไม่หนูมา
บ่ตื่นแหม่ไปนอนอยู่ห้องขั้นไปห้องดิ รับ
ตั้งบ่ตื่นผู้ใดก็คือกันนั่นล่ะ จังว่าบ่เยอะไม่อันนี้ก็เลยว่าสู่อย่าว่าไปนอนห้องต่อเฮาไปนอนหม้องมันใกล้งานที่สุดซะ
โอ้ย ใช่
อีหลีดีที่สุด
มันไกลมากวันนี้แบบ
วันนี้ก็กลับ
ขับรถสาม
ไปนอนห้องสิจากห้องไปงานก็ประมาณ50-60 โลได้อยู่
วันนี้นะ
ใช่ค่ะ
เหรอพี่กูกลับเหรอ
ก็ไปนอนห้องได้ แต่นี่ไม่นอนห้องค่ะจะไปนอนข้างหน้า
ไปนอนห้องใคร
ฮะ
ไม่นอนห้องตัวเองไปนอนห้องใคร
นอนห้องคนอื่น โอเคค่ะทุกคนเดินทางแล้ว
นี่นั่งนอนน้ำเอา ตาลอยเลย
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด2 วันนะคะแล้วก็บ้านผืออุดร เดี๋ยวถ้าวันบ้านผือเผื่อ มีเวลาเดี๋ยวทำกับข้าวไปให้กินนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้กินต้มไก่เพิ่นก็บ่มาแบ่งเฮากินดอกเพิ่นก็กินแต่เจ้าของ
คุณน่ะ
เครียด
เครียดเลยเลยบัดนี้
เอาเพิ่งฮู้ติว่าเครียด เครียดตั้งแต่เห็นลง story แล้ว
ไอ้ปอนแล้วกินเบิร์ด
โอ้ย กระป๋อนเนาะ
ไอ้ปอนกินเบิร์ด
เครียดตั้งแต่เห็นลง story แล้วล่ะวะ เพิ่นบ่คิดนำเฮาก็แล้วแต่เพิ่นดอก
งงแงะงงแงะ
ไปเลยเปลี่ยนชุด เดินทางไกลไป
ยืนก็โดนเหรอด้วยนี่ขาลอยแล้ว
ไปเลย <laughs> พนักงานคอนวอยกำลังเก็บของพี่น้องคะเพื่อเดินทางไปที่ ร้อยเอ็ดนะคะจตุรพักษ์พิมานค่ะเป็นกำลังใจให้หมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย